สวัสดีครับในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวว่าประเทศ Xsen Community เนี่ยมันมีเหี้ยอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ อย่างแรกที่ผมอึ้งคือแบบระบบแต่งตัวแม่งโคตรล้ำอ่ะดูอะจากจากหัวผมโลนๆนะดูดูเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดูเนี่ยนะวิ่งเข้าไปวงแดงๆนะเราก็กด E นะเราก็แบบมึงสามารถเลือกแบบแต่งตัวแบบไปอง FiveM ได้เลยอ่ะแบบเบียวได้เลยอ่ะเข้าเมืองปุ๊บพร้อมฟอร์ม FiveM เลยอ่ะเขาจะไม่ได้หัวโล้นอีกต่อไปแล้ว อันนี้ก็แต่งตัวคร่าวๆให้ดูเนาะแล้วปีหน้าก็เกมก็ประมาณนี้แหละสวยจัดอ่ะเป็นแบบเขียวๆอ่ะวิธีเข้าประเทศเนี่ยก็ดูซ้ายล่างนะเขาบอกว่ากด G เปิดเมาส์แล้วก็วาร์ปเข้าเมืองได้เออก็ทำตามเขาได้เราคือจะบอกอย่างหนึ่งเลยตั้งแต่เข้ามาเมืองมันดีไซน์สวยอยู่นะสวยแบบสวยที่ไม่ lag อ่ะปกติเมืองอื่นคือแม่ง ลงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โคตรเยอะเลยแล้วทีนี้แบบคนคอมกากๆมัน lag กันเออเด็กน้อยมันเล่นไม่ได้กันแต่ว่าประเทศนี้มันก็ลื่นอยู่นะ จะไว้ใช้ได้นะมี Cookie Run ด้วยแอดมินประเทศนี้มันก็รับประกันแบบว่าเซิร์ฟมันลื่นนะ กด เอฟ สี่ แล้วก็มีโหมดอะไรไม่รู้นี่แหละลบใบไม้ลบเงาลบนู่นลบนี่อะลบจนลื่นอะลบเป็นดินน้ำมันอะ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นตลาดเนาะสำหรับขายของ กด E C ออก อันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยมายืนทำอะไรวะ อ๋อ ขายของ นะครับสามารถต้มมาม่าได้นะครับตรงนี้ถ้าผมต้มมาม่าโชว์ไปหนึ่งที เพิ่มรถเข็นแล้วก็ซื้อแบบนี้ ครับ กด E ต้ม เดี๋ยวรอด้วย เดี๋ยวได้ละ กด E แล้วก็เปิดกระเป๋า กด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ คลิกขวากินได้เลย ยาแซ่บจัด
โอเค แต่ว่าการที่พวกมึงที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูแค่ต้มมาม่าหรอกเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแบบพาไปทัวร์ของจริงเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
มันจะมีรีเวลสองที่พี่ <coughs> ฟ้ากับแดง
มันต่างกันไหม
ต่างพี่ต่างเลเวลฟ้าจะเป็นพื้นที่ safe zone แต่เลเวลแดงจะเป็นพื้นที่ของแก๊งก็คือตีกันได้เลเวลฟ้าจะไม่สามารถตีได้
อ๋อ หมาตีไม่ได้ ประชาชนเข้าได้สบาย
ใช่
แต่เป็นแดงคือแก๊งแบบ ซัดนัวกันอะปล้นกันอะ ใช่ไหม
โอเคก็รีวิวคร่าวๆเนาะรีวิวฟ้าก็เป็นแบบพวกเด็กน้อยประชาชนนะแบบตีกันไม่ได้นะเป็นที่ปลอดภัยเลเวลนี้ก็น่าจะเหมือนแบบเหมือนกันแหละเหมือนกับแก๊งเหมือนกับอะไรแหละ แต่ว่าแค่แยกพวกประชาชนเนี่ยจะไม่ได้โดนแก๊งกดอะไรประมาณนั้นนะเลเวลนี้ก็เหมือน FiveM จัดเลยนะบอกเลยเข้าประเทศนี้มามึงฟอร์ม FiveM ได้เลยอ่ะเออพอเข้าโต๊ะมาเช็คดูนะ ก็เพราะว่ามันต้องตีกุญแจตู้ก่อนนะ ก็เหมือน roleplay ทั่วไปเลย ขึ้นมาชั้นสามก็มีเห็นชั้นครัวบนปะเออผมไม่เห็นนะตอนแรกผมรีวิวผมก็ไม่เห็นนะก็ชั้นครัวบนก็เป็นแบบตีพวกกุญแจบูปิ้นอะไรนี่แหละเดี๋ยวเขาก็มาลงนะพูดไปพูดมาก็จะออกเหนื่อยซะแล้วนะก็คือในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะว่าประเทศเขาเปิดวันที่สิบสองแล้วผมเองก็ดันติดขี้เกียจนะกว่าจะตัดคลิปลงได้วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ สิบห้าป่ะ แม่งเปิดไปตั้งสามวันแล้วผมเพิ่งตัดคลิปลงนะเออช่างแม่มัน ส่วนเลเวลแดงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะมันก็เหมือนเลเวลฟ้าแล้วเนาะอะไรไม่น่าสนใจก็ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้เนาะรีวิวมาให้ดูคร่าวๆก็อันอันนี้ก็เป็นแบบระบบฟาร์มนะเก็บข้าวแบบ เก็บข้าวเก็บอะไรเอาไปใส่ตู้แล้วก็ขายนะแต่ว่าข้าวเนี่ยมันก็ใกล้เลเวลเนาะก็ฟาร์มแบบฟาร์มข้าวยัดรถโลได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มีรถโลเออแล้วทุกฟาร์มเนี่ยมันก็มี auto farm ให้นะไม่ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อ bot ฟาร์มอะไรนั่นนะ แล้วที่เจ๋งอย่างหนึ่งคือในโทรศัพท์แม่งมี YouTube ด้วย แต่ผมค้นค้นหาช่องคนดังไปแม่งไม่เจอเว้ย ยังไม่ดัง แล้วก็ประเทศนี้นะที่ผมบอกไปตอนต้น เอฟ สี่ เมนูโหดจัดอันแรกคือลบใบไม้อันสองคือลดหนอนอันสามก็ปิดฝนนะลบเอ้ยไม่ใช่ลบใบไม้ลบต้นไม้ไปเลยคือมึงปิดเนี่ยมึงเห็นขวาไหมไอ้เชี่ยแม่งต้นไม้หายเลย แล้วลดหนอนก็น่าจะลบควันลบอะไรพวกนี้นะ ปิดฝนก็น่าจะปิดฝนแล้วเออปิดพวก หยดน้ำหยดอะไรนะ เอฟ สาม ก็เป็นท่าเต้นนะ เอฟ ห้า ก็เป็นเปิด skin รถแต่ว่าต้องลงรถก่อนนะแต่มันเปิดไม่ติดมีคนแบบเออเออ แม่งเปิด skin รถไม่เป็นนะ แต่ว่าดูที่มันแจกนะสามสองแม่งก็ขับดีแล้ว คือสามสองก็น่าจะเอาไปจกปูนจกสายไฟได้เลยอะ แล้วที่ผมเจอคือลบต้นไม้แม่งหายไปทั้งต้นเลยโคตรโกงอะดีนะอันอันนี้ไม่ลบต้นไม้นะแต่อันนี้คือผมลบต้นไม้แม่งหายไปเลยรถจะรู้ได้เลยเขียนจัดอะลื่นเลยบอกเลยแล้วก็มีบางคนเนี่ยแบบคิดถึงผมแบบช่วงจกจกปูนนะหนีตำรวจ ก็จะมาจกโชว์สักนิดหน่อยนะ แต่ว่าประเทศนี้คือแม่งยิงยางแล้วแตกเลยนะไม่มีเวลาให้มึงรออะไรทั้งสิ้นอะ ยิงยางปุ๊บรถมึงเป๋อะ
อันนี้ก็เป็นรถแจกใหม่นะครับเดี๋ยวผมมา test ดูว่า <laughs> เดี๋ยวเรามา test ดูว่ามันจะหลุดไหม เดี๋ยวลองเล่นลายเหินดู แต่ขับตรงนะถ้าขับตรงไม่รอดนะบอกเลย เอี้ย ไปเด้ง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  รถออกไม่ได้รถออกไม่ได้ หลุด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  เฮ้ย เอาติด
หนึ่งพี่รอก่อนพี่แล้วมันติดกันอยู่พี่
เอา ออกไงเนี่ย ปิด skin ปิด skin เออ เอ็ดเคมาแล้วไงมาแล้วไง
โลโลได้ยินไหม
ได้ได้ได้
เป็นหนึ่งพี่ test ในระบบได้ยินป่ะได้ยินป่ะโลโลโล
เนี่ยใครเนี่ยลูคัสคนไหนเนี่ย ไหนรถมา
ผมอยู่นี่พี่ไปเลยพี่ไปเลยผมอยู่ผมอยู่เรื่องเดียวกับพี่
โอเค
อันนี้ไม่ได้เข้าวอร์ได้ยินป่ะ
ได้ หลุดเหรอ
มันหลงกันอยู่พี่มันหลงกันอยู่แอบแอบกับพี่ซ่อมซ่อมกับ
งงว่ะ งงเลย มาหน่อยฮะมาหน่อยฮะตำรวจเป็นตำรวจอยู่ไหนครับ ไหน ให้กี่วีครับเนี่ย
สิบวิก็ได้พี่ เอากี่วิอะเบเอากี่วิดีอะ
เฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ตำรวจบัมนะเนี่ยเฮ้ย
เออเออเออ
ไอ้ตำรวจบัมมันอ่ะ
ปั๊มเฉย แปะ
น่าจะหลุดแล้วพี่
หลุดแล้วหลุดแล้ว
น่าจะหลุดแล้ว
หายเลย ชัด โอ้ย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 
อ่านี่บัมนะนี่บัมนะ
รถแม่งเป๋เลย
อ่าบัม
อีกแล้วอีกแล้ว เอา
เอาเอาเอาเป็นไรอ่ะเอาเอาเอา
เอารถติดสี
ตำรวจเป็นไรอ่ะคืนเหรอคืนเหรอ
เอ๋จัด เอา เรายิงคนลงเฉย
โคตรแม่นอ่ะ
เลือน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  รถหลวดไม่โคตรเร็วอ่ะ ไม่ก็ไปไล่พรมแดงได้เลยนะ
ตำรวจโคตรเหลี่ยมอ่ะเติมเนี่ย
ไป โดนสับหลอก
เรียบร้อยพี่หาที่ซ่อมพี่เร็วพี่หาที่ซ่อมพี่
ไปทางนู้นดีกว่า
มันมันหลอดมันหลอดมันมันหลอดสมองหมดกันพี่ตาสว่างจ้าเลยพี่
สาเหตุที่จอมันแบบสว่างจ้าเหมือน เหมือนใช้ อี เอ็น บี อ่ะเออ ก็คือหลอดนอนมันหมดนะเอ้ยไม่ใช่หลอดนอนหลอดสมองหลอดอะไรนี่แหละสายล่างนะ ดูดีๆหลอดสายล่างมันหมดหรือเปล่าหลอดสมองเนี่ยถ้าหลอดสมองหมดเนี่ยเราก็มาเติมตรงนี้นะที่มันเป็นรูปเบียร์นี่แหละเออก็เข้าไปเข้าไปยืน เอ เอฟ เค ไว้เดี๋ยวหลอดก็เพิ่มขึ้นนะ
แป๊บนึงไปเปลี่ยนเสื้อ
เออชอบเลยชอบเลย
ไม่ไม่ถึงชอบอะไรพี่
ชอบเนี่ย
อ๋อ คนนี้เขามุ่งว่ะ
ได้ไหม
มุ่งอย่างเดียวอะเราอะ
ข้างบนมีอะไรนี่ไม่มีอะไรขายเลย
นี่ต่อไป ต่อไป
แล้วก็เห็นข้างๆไหมที่มันเป็นรูปเบ็ดตกปลานะอันนี้ก็เป็นงานตกปลาแหละแต่ผมไม่รู้ว่างานดีไหมงานมันเงินดีไหมเออก็ลองฟาร์มดูแต่ว่าค่าเช่าเรือนี่เริ่มต้นก็หมื่นหนึ่งนะต้องเช่าเรือไปก่อนแล้วก็ไปตกไม่มีปุ่มกดล็อกเรือด้วยแล้วแม่งเรือแม่ง อยู่ไม่นิ่งเลยต้องรอเรือมันอยู่นิ่งๆเราก็กดตกนะก็ลองฟาร์มดูผมก็ไม่รู้งานอะไรดีก็ลองมาแจ้กันดูเออ ถ้างานนี้ดีก็ทำต่อไป ผมว่าตกเสร็จแล้วก็ได้ปลาประมาณสามตัวนะเดี๋ยวผมเอาไปขายโชว์นะคือแบบว่าถ้ามึงเช่าเรือมาเนี่ยยังไม่ได้เลิกใช้นะมึงเอามาจอดไว้ข้างตลาดนี่แหละก็คือเออจะเอาไปเก็บทำไมล่ะเออคือยังไม่ได้เลิกใช้เนาะ เฮียกดมีไว้แหกเออก็เอามาจอดไว้ข้างตลาดเนี่ยแล้วก็ไปขายต่อขายต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็วนไปตกปลาเรื่อยๆเออวนซ้ำไป
กดขายทั้งหมดได้นะขายทั้งหมดได้นะ
เอ๊ะ ขาย ปลาว่านปลานิโม ปลาฉลามคอน
ปลานิโม ปลาฉลาม
เฮ้ย
แม่งบี้ไว้เหี้ยไอ้สัตว์โก้
ปลาฉลาม เฮ้ยมาปิดคลิปปิดคลิป
สวัสดีครับผมปานีโม
เดี๋ยว Discord เนี่ยผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะก็ไปกดเข้ากันได้แล้วก็ไปอ่านกฎประเทศอ่านกฎนู่นนี่นะแล้วก็มีสวัสดิการนู่นนี่นะให้เด็กใหม่นะครับแล้วก็แก๊งที่มาสร้างกันอยู่ที่นี่ได้แบบรับของอิ่มๆนะถ้าสมมติว่าใครอยากฟาร์ม FiveM เนี่ยมันก็มาประเทศนี้นะ Xsen Story เอ้ย Xsen Community นะเปิดตลอด ถ้าแอดมินไม่ขี้เกียจแล้วก็ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะกว่าจะมีไฟลงคลิปไอ้เหี้ยไม่โคตรโคตรนานนะไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนก็ขอโทษด้วยเด้อสำหรับใครที่รอก็ sorry นะถ้าสำหรับใครชอบผมแบบพากคลิปสนุกสนุกแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะแต่ถ้าใครแบบชอบเกรียนๆก็ จัดมาจัดมาให้หมดอยู่กับ Luckyy เรียนเรียนไม่เป็นนี่โอ้เสียแล้วเสียระบบนะ